เมื่อกี้ กล้องป้าโดนบัง จะพาดูอะไร โอ้กล้อง YouTube ใครเนี่ย <laughs> ช่องเสือนะคะ เดี๋ยวป้าจะซูมให้ดูพี่น้อง ว้าวสามกล้องเลยเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ YouTube ช่องใหญ่เพิ่นพี่น้อง ขากล้องเดียวสามกล้อง โทรศัพท์สามเครื่องดูเอามืออาชีพนะคะ หันมาทางคนที่ อุ๊ยตายขากล้องป้า หันมาทางนี้หาคนที่เรารัก <laughs> แอดมนนะคะนี่ เห็นหน้าแอดมนก็ชื่นใจหน่อย มีแอดมนนะคะ มนชัย แล้วก็ชัยชัยภูพาชัยหัวใจอีสานนะคะ ว้าว มีคนเดินผ่านหน้ากล้องอีกแล้วอะ ทางด้านหลังโน้นก็นะ พี่น้องคงรู้จักท่านนี้ดีนะคะ ป้านีเทพดา เออนี่นะคะ ท่านก็มาร่วมด้วยงานนี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านทนายบอกว่าขึ้นไลฟ์ได้ แต่ต้องระวังเอาเท่านั้นเองป้าก็เลย ถ่ายคลิปเอาไปเรื่อยๆ เอากลับบ้าน กลับไปเก็บไว้เป็นความทรงจำ